ต่อจาก part แรกผมลืมนะครับ โอเค ตอนนี้เปิดประตูแล้วนะโอเค ปิดประตู นะครับพี่พระ ตัวนี้เปิดแล้วครับผม ดีมาก ไปเร็วทหารทุกคน ไอ้ ช้าจริงๆเลยพวกแกนะฮะ โอ้ย พวกเรา บินแล้วนะ โอเค ไปกันเลย โอเคพร้อมแล้วนะ อีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็จะถึงแล้วนะ ทุกคนนอนหลับก็ได้เลยก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยร้อนเอาเราจะกายร้อนเอากายกำลังจะมาแล้ว รีบไปเป็นครั้งแรกเลยนะ เร็วๆพุชเพเซอร์ พวกเราจะต้องมากันที่นี่ ไลท์ดิส ไลท์เดส เอ่อ เกรเลเนอร์ อะไรหรอครับที่จะต้องเราจะต้องกิน banana โอ้ นั่นสิ ฉันก็ลืมบอกพวกแกไปเลยเนี่ยว่าฉันหิวมากเลย อ่ะทุกคนกินกันเลย banana ไม่กินเพราะว่าผมตามเกม ทุกคนจะต้อง โอเค ภารกิจนี้น่าจะพอดีกับ Energy แล้วนะ เจ้าเก จะบ้าตายรีบทำงานเลยสิ เร็วๆ กิน ห้ามกินเด็ดขาดเลยนะ banana นั่นน่ะ มันมีพิษ ลิงเจ๊กเจ๊กไม่กิน What อ้าวอีกบ้า ฮ่าเป็นไงล่ะโดนหลอกแล้วไอ้แกไม่รู้สึกคิด หาอดพักเออฉันรู้สึก ไม่ดีเลยล่ะเกลนเนอร์ อ่ะฉันขอโทษ รีบหาอะไรให้เขาเลยเร็ว เออตอนนี้เราจะต้องรีบปฏิบัติการ fly วิ่งก่อนนะ ทุกคนฉันจะต้อง กดใช้โอ take a nap I will wake you up when it's time เรื่องนั่นนะ Airplane สาม โอ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ ได้เวลาตอนนี้เลยแหละ มาถึงแล้ว ฝนตกแบบนี้กำลังนำกำลังดีเลย คืนนี้เนี่ย เราอะควรเราจะพักกันก่อนไหมล่ะ ฝนก็แรงฝนก็บ้าแรงมากเลยอะ ทุกคนฮะ อะไรล่ะ เกรนได้ครับ พวกเราเนี่ยตัวนี้เนี่ย ไฟฟ้ามันจะแรงสูงครับผม ก็เลยมีเอานะอะไร มอเตอร์ มันพังเหรอครับ โอ้จะบ้าตายนะมันพังเหรอ เฮ้ย จะบ้าตายแล้วมันพังตอนนี้พวกเราต้องตายกันแน่ๆโอเค เดี๋ยวฉันจะไปทำการหาก่อนนะ เร็วๆทุกคน รีบหาฟิวกัน เอ๊ะอะไรนะก็เราต้องออกจากที่นี่กันก่อนนะ อ่าโอ้ my god ทุกคนต้องมีอะไรที่น่ากลัวอยู่แถวนี้แน่ๆเพราะว่าพวกเรารู้มาแล้ว ฝนกำลัง นั่นเนอะทุกคน storm นะครับ รู้สึก ตอนนี้เนี่ยทุกคนจะต้องหา เวนเตอร์มอเตอร์ให้แกก่อนนะทุกคน ควรจะทำ cover me and play นะ โอเคฉันปั่น ทุกคนฉันปั่นตาม หกสิบวิเหรอ อ๋อ อ๋อลบลบลบโอเคลบไฟฟ้าลบไฟฟ้า ลบไฟฟ้าโอเค อ๋อเฮ้ยเฮ้ยจ้า มันจะมีนะครับที่เป็นจุดๆว่าไฟฟ้าจะมาไหนนะครับโอเค มามาเอ้ยไอ้บ้าแกเนี่ยโอ้โหมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วโอ้ย โอ้ยไม่อยู่กับที่นะครับ ต้องวิ่งหนีตลอดเวลา โอ้ยไฟฟ้าไฟฟ้า อ๋อ จุดกระหน่ำมาก เอาชีวิตรอดนะครับสงสัยว่า มีคนตายแล้ว สิบห้าวิสุดท้ายสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม โอ้มันเหมือนกันจะได้แล้วนะ <coughs> เสร็จพอดี อ่ะทุกคนลงไปกันเถอะ ตอนนี้ไฟฟ้าสต็อปอะไรหยุดแล้วนะ เฮ้ยกว่าจะได้นานมากเลยอ๋ออ้า อะไรกันนั่นน่ะนี่ใน bad ending จะมีนะครับเป็นกัน พวกฉันจะไม่ให้แก มาหยุดยั้งที่นี่ได้วู้ ไฟเหรอ เรา บ้าแล้ว